นอกจากนั้นก็ยังมีบทนะ นะ บทแปลกุศลกุศลมีดังนี้อีตังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อีตังเมยาตีนังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อีตังเมครูปัจจายาจริยานังโหตุสุขิตาโหนตุครูปัจจายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูปัจจาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูปัจจาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อีทังสัพพเทวานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อีทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อีทังสัพพเวรีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อีทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเถิดนี่ก็เรียกว่าแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล